สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้า Caterpillar 313 D2GC เปิดบ่อเก่าครับ มาอีกมุมหนึ่ง จะได้เห็นกันชัดเจน ว่า สวยขนาดไหนครับ นี่ครับ <laughs> บ่อเก่าเล็กๆ เล่นลึกประมาณ3 เมตรได้ครับ370 ชั่วโมง ยังไม่มีสีถลอก โอ้เดี๋ยว มีฝนรินพี่น้องแอบก่อน ส่องไกลหน่อยครับ มีร่มไม้อยู่ นี่ต้นอะไร ดูบ่อยครั้งหนึ่งครับ บ่อตรงนี้ตื้น โอ้เจอของแข็งเหมือนกันนะเนี่ย สำหรับทีมงานมงคลฟาร์มครับ บริหารจัดการโดยช่างตรีหรือว่าเสียตรี แล้วก็ มีเจอยู่เบื้องหลังครับนะ คอยดูแลเรื่องการเงิน แกะมา3 คัน นะครับพรุ่งนี้มาอีกคันหนึ่งเป็น3 คันโอ้3 คันนี่10 ล้านนะ10ประมาณ10 ล้านโอ้11 ล้านนั่นนะ ไม่ธรรมดาครับ แกมีรถดำเป็นของตัวเองแล้วก็จ้างครับจ้างคนขับนะ แล้วก็รถขุดก็จ้างคนขับ แกก็สามารถที่จะ ตีงานได้เยอะแล้วก็ สามารถที่จะสู้งานกับคนอื่นได้โดยที่ราคานั้นต่ำกว่านิดหน่อย แล้วก็สามารถทำได้ครับ โดยเพราะว่าผมคำนวณดูนะครับ สมมุติว่ามาวิ่งปากบ่อนี่3 คัน เล่นไป ถ้า200 เที่ยวนะสมมุติว่าวันนี้ได้200 เที่ยว 200 เที่ยว เที่ยวละ150ก็คือ 30,000 ครับ 30,000 นะพี่น้อง 30,000 แต่ว่าเป็นรถของเขาหมดเลย ทั้งแคททั้งรถดำ2คันนี่ครับแล้วเขาจ้างคนขับสมมติว่าจ้างวันละ400ครับ400หรือ500คนขับรถขุด อาจจะ สมมติว่าจ้าง500แล้วก็รถดำ500 500รถขุด700เป็นก็จ่ายแค่ 1,700 นะ 1,700 แต่รายได้เขานี่200เที่ยวนี่ตกไป 30,000 นะครับ สมมติว่า 30,000 หรือว่า ผมคิดแค่150 บาทนะครับ 30,000เอาแค่100เที่ยวก็ได้พี่น้อง100เที่ยวนะวันนี้ได้100เที่ยว100เที่ยวก็ 15,000 หักค่าคนขับ500 500แล้วก็700เป็น 1,700 นะครับ 1,700 แล้วก็หักค่าเชื้อเพลิง ประมาณ500ครับเต็มที่ปากบ่ออย่างนี้รถดำ500 500ก็เป็น แล้วก็รถขุดประมาณ 2,000 ก็ตีไป 3,000 นะค่าเชื้อเพลิง 3,000 ค่าคนขับอีก 1,700 เป็น 4,700 ตีไป 5,000 ครับ แสดงว่าเขาได้ 10,000 นะครับนี่ครับ คือรายได้ของเขาหมดเขาจ้างแล้วเขาจะเหลือ 10,000 วันนี้ครับ แต่ถ้าได้200เที่ยวเขาจะเหลือถึง 20,000 นะครับ 25,000 หรืออาจจะ 20,000 นะครับ นี่คือรายได้ลักษณะนี้งานปากบ่อ นะครับ ก็เล่าสู่กันฟังแต่ว่าถ้างานคิวก็เล่นกันเสร็จก็วัดนี่ครับ ความยาวความกว้างความลึก ก็เม็ดคูณเม็ดนะครับนะลึก1 เมตร กว้างยาว1 เมตร แค่นั้นครับ คูณออกมาสมมติว่าตรงนี้ได้100คิว100คิวคิวละ 30 บาทก็ได้ 30,000 สมมติแม่นบ่คือสิแม่นซะเนาะ บวกลบคูณหารเอาเอง แล้วรถใหม่นะครับสมมุติว่า เขาส่งเดือนละสมมติว่าเดือนละ 60,000 ครับเขาดาว 400,000 ส่ง 60,000 นั่นหมายความว่าคุณจะต้องหางวดให้ได้วันละ 2,000 วันนี้เขาขุด100เที่ยวเขาเหลือ 10,000 แสดงว่าเขาส่งได้5 วันครับ แต่ถ้าเขาได้200เที่ยว เขาได้ 20,000 ก็ส่งได้กี่วัน 10 วันนั่นครับ นี่คือการคำนวณเพราะรถไม่เสียครับรถใหม่ไม่เสีย แต่ว่าถ้าไม่มีงานข้อแม้ถ้าไม่มีงาน คุณอาจจะไม่มีเงินส่งนะครับ นี่คือปัญหา รถใหม่เนาะ งานไม่ ตังไม่พอส่งงวดรถโอ้เดือนละ 60,000 นี่10 เดือน 600,000 12 เดือนนี่ 720,000 นะ 720,000 ครับปีหนึ่ง อันเราเช่าเขาวันละ 2,000 ถือว่าเราเช่ามา แต่ว่าถ้าทำได้100 วันนะครับ100 วัน วันละ 10,000 ก็คือได้1 ล้านนะครับ ถามว่า365 วันเราจะทำไม่ได้100 วันนะครับ อย่างน้อยนี่106 เดือน180 วันครับรถขุด180 วันจอด180 วันก็ได้ครับ ถ้าบริหารจัดการดีๆ เงินเหลือแน่นอนครับไม่นอกลู่นอกทางหรือว่า <laughs> ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเองครับ ส่วนบางท่านถามว่า ซื้อรถมาจะมีงานยังไง ตัวนี้ก็น่าคิดนะครับใช่ซื้อรถใหม่โอ้ส่งเดือนละ 60,000 นี่ ทำยังไงเนาะ 1ทำนำบัตรแจก 2ลงเฟซ 3ติดป้ายหน้าบ้านว่ารับจ้างทั่วไปขุดสระขุดคลอง ขุดกบขุดปลาไหลขุดเขียดเอาทุกอย่างครับนะรับหมดเลย ราคาเป็นกันเองเพื่อนฝูงพี่น้องเพื่อนเก่า นะครับก็ ให้เบอร์หรือว่า จัดให้เขาหน่อยครับนะ <laughs> เวลาเจอกันเพื่อนฝูงเพื่อนเก่าก็เขาก็มีการมีงานมีที่มีทางเขาก็จ้างรถไป นายหน้าครับนายหน้าสำคัญเหมือนกันนายหน้าก็ต้องหาดู นายหน้าก็กินร้อยละ 10ร้อยละ 20คุณแล้วนะครับ นายหน้าก็มีความสำคัญครับตำบลหนึ่งก็จะมีนายหน้าอยู่ประมาณ 2-3 คน หมู่บ้านบางทีก็มี 2-3 คนครับนะลองไปศึกษาดู รถใหม่อย่างนี้ใช้ไปเหอะพี่น้อง10 ปีสบายๆครับ10 ปีก็ประมาณสัก 15,000 16,000 หรืออาจจะ 20,000 ชั่วโมงรถขุดจะทำงานประมาณปีละ 2,000 ชั่วโมงเต็มที่ครับอย่างเล็กพริกขี้หนูโคมัสุ PC 70-8 ตอนนี้ 7,600 ชั่วโมงครับอายุ 40 เดือนลองคูณเข้าไปนะครับ ก็ ชมบนไป เรื่อยเปื่อยครับชาติเจริญทรัพย์ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันใกล้ๆหน่อยฝนอาจจะตกแต่ว่าผมไปอยู่ใต้ต้นไม้ก่อน มันมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ พอบังได้อยู่พี่น้องเลย โอ้ช่วงนี้หน้าฝนก็จะ จะได้ดูรถ อีกประมาณสักเดือนก็จะจอดกันแล้วครับ จอดกันเยอะแยะนะ ต่อไปก็เดินชั่วโมงหรือว่า วางท่อ นะครับ นี่ดูกันใกล้ๆ อ๋อแกแต่งครับนะ ดินจะหมดแล้วดิ น่าจะย้ายวันนี้แหละครับ เพราะว่าดินหมด ตัดขอบแล้วครับ โอ้โทรศัพท์เข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่รู้เบอร์ไหนนี่ ขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อนเด้อ อ่ะโอ้ FC โทรมา ดูฝีมือครับ ฝีมือแกขุดนี่ขุดเร็วมากคนนี้แล้วก็ฝีมือจัดจ้านเหมือนกันครับ ฝีมืออาจารย์ห้วยครับนะ อาจารย์ห้วย ห้วยหนองคลองบึงนี่แหละ ว่ากันไปครับ โอ้เร็วดีครับเร็วดี ช่วงนี้เชื้อเพลิงขนาดนี้ก็ประมาณวันละ 2,000 ครับ 1,500 น่าจะอยู่หมัด บูมอาร์มยาวเด้อนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดบยุงก่อนยุงเยอะมากเลย ยุงลายตัวเล็กๆ นี่ครับเดี๋ยวดูผลงานอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ บ่อเก่านะ เอามาตรงนี้ครับ ก็ความลึกเป็นอย่างนี้ นี่เนาะ ขุด3 เมตร ขุดเหมือนคลองครับ ปีหน้าเนี่ยลึกแน่ น้ำเยอะแน่ครับ สนใจก็เข้ามาดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ ก็เพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สรรหาให้พี่น้องได้ชมกับเจ้า Caterpillar 313 D2GC ตัวท็อปครับเล็ก แต่อึดทนแล้วก็ใหญ่ครับนะผู้กี้ใหญ่ ท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ ที่เมโทรแคทแคทเมโทร หรือสอบถามชาติเจริญทรัพย์ก็ได้ครับ 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ